อามิ่งจอไหมครับ อามิ่งก็เหมือนละครับพ่อ ใช่ท่องอาลาก็เอา ตุลาอาลากะชิเอาคือกัน พูดนะพูดนะพูดนะ พ่อเขาดุนะเว้ย เฮ้ยมิ่งเอ้ยพ่อดุนะเว้ย เฮ้ยอย่าลืมเข้ามากด สวัสดีครับ ภายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับผม นี่นะครับมาดูน้องตุลาครับวันนี้ อาเสียมิ่งฝากมาครับอาเสียมิ่งฝากมาชมสาวครับวันนี้ โอ้ยมิ่งครับโอ้ดื้อมากเลยมิ่งเหมือนมิ่งเลยอะอ้ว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 ดูดูดู ดูสิดูสิดูสิ ดูสิพี่กับน้องเขาดูดิดูดินี่นี่ดูดูดูพี่มองน้องครับโอ้โห โอ้ยอยากขี่ดื้อหลายอยากขี่ดื้อหลายหลาคำแพง โอ้ยหลาอยากขี่ดื้อหลา ดูดูโอ้ ดูครับ อากาศค่ำๆหน่อยครับมืดๆหน่อยเนาะวันนี้เนาะอู้ดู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  ขั้นเดีนะขั้นเดีนะ สงสัยจะขั้นได้นะ เหรอ เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ลา เฮ้ยดูเรื่องกับพี่สาวครับพี่สาวไปทางไหนก็ไปทางนั้นแหละ โอ้ ดูดู <laughs> ฝั่งนี้เป็น จุดยากันยุงนะครับ ดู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 พี่อะดูคนน้องอะดูเชือกน้องอะดูเชือกน้องไอ้ ครับดูให้ภาพบรรยายครับความน่ารักของช้างน้อยครับ ทุกเชือกครับไม่ว่าเชือกไหนครับอุ้ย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  อันนี้เป็นลูกของนำโชคนะครับ พ่อนี่สูงมากครับเป็นน้องสาวของ พี่เดือน ตัวนี้เช่นนี้ น้องตุลาเนี่ยเนาะคงจะรู้ทุกคนแล้วเนาะครับเนาะ ก็บอกอีกทีนึงเนาะ <laughs> แต่ว่า ตัวพี่ชื่อพี่ จะเป็น ลำดับญาติยังไงดีล่ะ ลูกของ <laughs> จะเป็นอะไรพี่พี่สาวก็ไม่ใช่เนาะ <laughs> เป็นลูกของลูก ยังไงลูกของลูก พ่อตุลา เนี่ยลูกชายลูกสาวเขาเนี่ย คือลูกของพ่อนำโชคก็คือ อ่า เรียกอะไรนะเขาเรียกชื่อเล่นชื่อหยองครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับผมวันนี้ เรามาถ่ายค่ำๆนะครับเนาะความน่ารัก ดูเนี่ยออกมานี่หน่อยวะตุลา ลาเอ้ย มานี่ครับลูกมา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  มาแล้วมาแล้วมาเต๊ะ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 เย้เย้ไอ ดูครับดูดูดู โอ้ยแต่สร้างเถอะวะสร้างหน่อยไหม มันอยู่เยอะมากเลยตรงนี้ อืม ดูนมดูนม นม ว่าไม่หางดีใหญ่แล้วนะ มาเจอแม่วันดีใหญ่กว่าครับ แต่ว่าเนาะที่ลงท้ายด้วยดีก็ดีๆก็คือนมใหญ่นั่นแหละครับ ดูดูดูเจ๊ น่ะน่ะ ดูเล่นกับพี่เขาดิ อืม โอ้ถ่ายมูลต้องกลางขาครับ เป็นธรรมชาติของเขาเนาะ ไม่ใช่รักษาช้างอยู่บ่ สร้างก็ถึกถึก สร้างก็ถึกดำอยู่พี่ไหม ยังเหรอวะผมว่า <laughs> ไอ้ยี่ดูดูดูความน่ารักครับ ไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลา นี่เร็วมานี่เร็วมามามา มามา เร็วมามามา
เพิ่นจักบ่ฮู้คือกัน
ต้องใช้จะแมนครับ อ่าครับ โอ้ยผู้สาวเจ้ามิงดื้อคือเจ้าเลยมิงเอ้ย อืมฮึดฮึด มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว ดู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  <laughs> อย่าอย่ามายุ่งกับสาวต้องสาวไข่นะ ไปไกลนะนี่ ดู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  ดูหน้าอย่างนี้ครับ หน้าเล็กๆเหมือนพี่เดือนอ่ะ เป็นตระกูลเป็นญาติกันสองสองเชือกนี้ ไม่รู้จะลำดับญาติยังไง <laughs> ผมก็ลำดับไม่เป็นเหมือนกัน เชือกพี่จะเรียกเชือกน้องถ้าเป็นถ้าเป็นมนุษย์เราก็เรียกยังไงนะ เรียก เรียกอา อาน่าจะเป็นอาเนาะ <laughs> ข้างหน้าได้ไง ฮึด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  ฮึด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  ฮึดฮึดนี่ก็ห่วงน้องเหลือเกิน ฮึด ฮึดเนี่ยเดี๋ยว อย่า ไปละ <laughs> เล่นกับพี่สาว กล่องมาทั้งพี่กับหันหนี้โอ้ยหนัว เออ มาพี่เนี่ยมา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  อย่ามันต้องบวมเนาะของของหางดีนี่ มันฉีกข้างในแม่ ฉีกเออเพราะน้ำมันน้ำมันมันบวมมันตก เอาไว้ว่ามันเกือบถึงพื้นเลย เพราะยางเสียเวลายางไง <laughs> ยางเวลายางไง ไปตั้งเลือดตัวนู้นภาพ บ่ได้บ่กล้าถ่ายไว้ดีหูวิธีเก็บภาพไว้ก็ดี นั่นนะกินดินนะครับไอ้ช้างน้อย <laughs> หลบมุมอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย ก็ดูหน่อยอะไร เฮ้ยดูก็ มาชมน้องก็ไม่ได้ <laughs> เบิ่งเพื่อนเบิ่งเพื่อนฮึบ ก็ได้โอกาสอ่าไม่ได้ไปขายของครับก็เลย มาเยี่ยมน้องตุลาแล้วก็ครอบครัวน้องตุลานะครับแม่วันดี พี่สาวชื่อมีนาเนาะ มีนาครับ พ่อหยอง ลูกพ่อหยอง แต่ข้างล่าง ลูกพ่อนำโชค พ่อนำโชคเป็นพ่อพ่อหยอง <laughs> ไม่รู้จะลำลำดับญาติยังไง <laughs> เอ้ยนะ ดูดูดู คงคงห่วงน้องสาว คิดว่าคงห่วงเลยเนาะ พอเราไปถ่ายด้านหน้าก็หันไปด้านนู้นพอเราไปถ่ายด้านนู้นหันไปด้านนี้เอ๊ะอะไรนี่ มามาลูกมามาเนี่ย มีนา มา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  นะ มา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 ดูดูอย่าไปนะน้องอย่าไปนะ ดูดูกันน้องไว้ครับไม่ให้น้องไป เฮ้ยหัวน้องสาวแท้ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ ติดติดติดมาเร็ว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  ดูดูดู สวัสดีครับน้องมีนาครับ สวัสดีครับน้องตุลาครับ ดู ดูดูโยก ดู วนไปวนมาไอพี่ก็วนโอ้ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ มาเร็วมามา มาเร็วมามา มา ดูดูดู ความน่ารักของเขาครับ อุ้ยเป็นจะช่างหาย อามิ่งครับอันนี้คือ สาวมิ่งอันเนี้ย อามิ่งจอไหมครับ อามิ่งก็มันละครับพ่อ ใช่ท่องอาลากะเอา ตุลาอาลากะชิเอาคือกัน เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ พ่อเขาดุนะเว้ย เฮ้ยมิ่งเอ้ยพ่อดุนะเว้ย เฮ้ยอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ พายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับผม เออเออเออ <laughs> ความน่ารักของเขาครับมาแล้วมาแล้วมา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  จะมาไม่น้อยเนาะ จะมาไม่น้อยเนาะ <laughs> แต่หู หูไม่พับเหมือนมันมิ่งนะมิ่งหูพับนะครับด้านบน ตอนนี้ฝนก็กำลังจะลงเม็ดอีกแล้วครับ <laughs> แต่ว่า ก็ภาวนาให้อย่าลงมาแรงครับสงสาร ครอบครัวของตุลาเขาหน่อยเนาะไม่มียังไม่มีที่พัก เป็นหลักแหล่งแบบ แบบเป็นถาวรนะครับ น้องตุลาครับ อยู่ที่ บ้านกระเบื้องบ้านกระเบื้องใหญ่ เมืองใหญ่นะครับอยู่นอกศูนย์นะครับไม่ได้อยู่ในศูนย์ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านช้างนะครับ ครอบครัวตกงานทั้งสามเชือกเลย นะครับ ก็ อาหารการกินก็ อย่างที่เห็นแล้วครับผม ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับมารับชมความน่ารักของ น้องตุลาน้องมีนาแล้วก็ แม่วันดีครับ นมใหญ่มากครับ <laughs> นมใหญ่มากเลี้ยงลูกตัวไวแล้วเนี่ย เชือกที่สองแล้วครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ เจ้าของแม่วันดีนะครับ โอ้ยดูดูเขาเล่นกับพี่สาวเขาเนาะโอ้ยไปจะสร้างให้ ครับ เจ้าของพูดไม่ค่อยเก่งนะครับก็แกก็บอกว่าฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ ได้มีความเมตตากรุณาครับผมต่อครอบครัวแม่วันดีนะครับแล้วก็น้องตุลาน้องมีนานะครับ ที่จะได้มีบ้านอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม